วิธีการทำลิงก์ของไลน์ส่วนตัวนะคะออกมานะคะ ให้เราค่ะเข้าไปที่ตรงเพื่อนนะคะ บวกเพื่อนเพื่อนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ บวกเพื่อน กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะคำว่าเชิญ พอกดคำว่าเชิญเสร็จแล้วปุ๊บ ก็กดเลือกเชิญเป็น SMS ก็ได้ค่ะ SMS หรือจริงๆแล้ว SMS หรืออีเมลก็ได้นะคะ ได้ทั้ง 2 อันเลยสมมติเก๋กดเป็น SMS นะคะ แล้วก็เลือกค่ะ เลือกอันไหนก็ได้เลยนะ ไม่เป็นไรเลยนะ เลือกมาสักอันนึงค่ะ ที่ไม่มีคำว่าไลน์อันเนี้ย ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยมีไลน์อยู่แล้ว อันเนี้ยไม่ได้ เอาที่มันไม่มีนะคะอ่ะกดไป เก๋ก็กดนี้ เสร็จแล้วก็กดคำว่าเชิญค่ะด้านล่าง แล้วก็เชิญจากข้อความนะคะ ก็แบบนี้ พอกดมาปุ๊บเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ เราดูกันตรงนี้นะ เนี่ย ดูตรงข้อความตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นอันนี้ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมาค่ะ เห็นไหม อันนี้คือลิงก์ไลน์ของเรา เราก็ Copy มาเลยค่ะ คัดลอกปุ๊บ เนี่ยค่ะ คือเราก็ได้ลิงก์ไลน์ของเรามาแล้ว และเราค่ะ ก็อันนี้ก็ย้อนกลับนะคะ เราคัดลอกลิงก์มาของเราเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ลบไป ไม่เอา เราไม่ได้ส่งจริงนะคะ เราแค่ Copy มาไว้เฉยๆ แล้วเราค่ะ ก็เอามาแปะไว้ที่กลุ่มของเรา กลุ่มไหนก็ได้ แปะไว้ให้ใคร ฝากไว้ให้ใครก็ได้นะคะสมมุติว่าเก็บฝากไว้ในห้องแอดมินนี้นะ สมมุตินะ ปึ้ง แบบนี้ค่ะ แค่นั้นเราก็จะได้ลิงก์ไลน์ของเราแล้ว กดเข้าไปปุ๊บก็ไม่สามารถเป็นเพื่อนตัวเองได้นะคะ แค่นี้เลยค่ะ วิธีการคัดลอกลิงก์ไลน์ส่วนตัวของเราค่ะ